กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ ทูไนท์โชว์ และนี่คือช่วงทอล์กโชว์ของรายการของเราท่านผู้ชมครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาซึ่งถือว่าสำคัญยิ่งนั่นคือวันวิสาขบูชา อีกไม่กี่วันจะวันวิสาขบูชาอยู่แล้วใครก็ตามที่เป็นชาวพุทธก็คิดว่าวันศุกร์ก็คงจะดำเนินกิจทางศาสนาของตนแต่วันนี้ผมถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งสำหรับชาวพุทธ ท่านเป็นพุทธแท้หรือเปล่าท่านรู้จักคำว่าพุทธะแน่นอนแล้วหรือเปล่าท่านยึดถือในสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าสิ่งที่ท่านยึดถืออยู่ที่คิดว่าถูกจริงแล้วหรือเปล่าหรือสิ่งใดบ้างที่ท่านควรจะละซะ เพื่อมายึดถือในสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้ก็จะถือเป็นโอกาสดีของพวกเราชาวพุทธเพราะว่าผมได้ไปเจอพระอาจารย์รูปหนึ่งพระอาจารย์รูปนี้แต่เดิมจริงๆแล้วเป็นทหาร เป็นถึงยศพันตรี แล้วก็ออกจากความเป็นทหารมาบวชเป็นพระ แล้วก็มาบวชเป็นพระแล้วก็ไม่ใช่บวชธรรมดา บวชเสร็จแล้วก็ปฏิบัติกิจของสงฆ์ในสิ่งที่ท่านปฏิบัติหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านปฏิบัติมีสิ่งหนึ่งที่ท่านเห็นว่า มีค่ามากๆกับชาวพุทธคือพระวจนะ ของพระบรมศาสดา อะไรบ้างที่เป็นพระวจนะอันแท้จริงของพระบรมศาสดาพระรูปนี้ได้ทำได้รวบรวมได้ดึงออกมาจากพระไตรปิฎกได้ดึงออกมาจากที่ต่างๆที่เป็นพระวจนะ โดยการนำมารวบรวมไว้ ในซีดีที่ผมถืออยู่แผ่นนี้ จึงเป็นความหมายอันสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยว่า นับจากนี้ไปถ้าเรามีความสงสัยสิ่งใดในพุทธศาสนาว่าสิ่งนี้เป็นพระวจนะของพระบรมศาสดาจริงแล้วหรือเปล่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องนี้ไว้จริงแล้วหรือเปล่าเราสามารถค้นหาได้ถ้าเป็นในสมัยก่อนเราอาจจะต้องไปเปิดหนังสือเป็น10 เล่ม100 เล่มหรือเปิดบางทีก็ไม่เจอเพราะสิ่งที่เราหาก็ไม่มีสารบัญที่จะบอกว่าหาตรงไหนถึงจะเจอแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดท่านสนใจว่านรกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอย่างไรสวรรค์ ตรัสไว้ว่าอย่างไร โสดาบันเป็นเช่นไรหรือเรื่องใดๆก็ตามว่ามีเป็นคำที่พระวจนะของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าหาได้ในนี้เลยพระอาจารย์รูปนี้ก็ผมโชคดีอย่างยิ่ง ที่ได้ไปพบท่านเข้าและได้นิมนต์ท่านมาร่วมรายการในวันนี้ท่านคือพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสจิพโล
เจริญพร
ถือเป็นบุญพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
ของผมและก็ของชาวพุทธที่วันนี้จะได้ สนทนาธรรมกับพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
ก็อยากจะกราบเรียนถามพระคุณเจ้าก่อนเลยเพราะหลายๆคนที่เวลาฟังผมพูดว่าพระวจนะพระวจนะเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเป็นคนที่รู้ศัพท์รู้แสงหน่อยก็คงจะเข้าใจ
อ่าฮะ
แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จริงๆก็อยากจะทราบจากพระคุณเจ้าว่าคำว่าพุทธวจนะหมายถึงอะไรพระคุณเจ้า
อ่าฮะ หมายถึงคำที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราโดยตรง
ขอรับ
ที่ไม่ได้เป็นการพูดหรือแต่งเติมจากคำของใครคือต่ำกว่าผู้เจ้าลงไปเนี่ย คำอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ออกจากปากผู้เจ้าชื่อว่าไม่ใช่พุทธวจนะ
ขอรับ
เพราะนั้นก็คือคำที่ออกจากปากพุทธเจ้าเท่านั้น
ครับ
อย่างนี้
แล้วทุกวันนี้ที่เราได้รับการเรียนการสอนกันอยู่เนี่ยทั้งหมดที่เราเรียนกันอยู่ในศาสนาพุทธที่เราถือกันอยู่ทุกวันนี้ในปัจจุบันนี้เป็นพุทธวจนะทั้งหมดหรือเปล่าพระคุณเจ้า
อ่าฮะ ไม่ใช่ทั้งหมดอันนี้คือปัญหานิดหนึ่ง
ขอรับ
นะฮะ
ปัญหาอย่างไรพระคุณเจ้า
ปัญหาคือว่า เพราะเหตุว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้คำของพระตถาคตพระพุทธเจ้าโดยตรง
ขอรับ
ศาสนาจะเสื่อมไปเรื่อยๆพระเจ้าท่านตรัสไว้เอง
ขอรับ
พระองค์บอกว่า คำที่คนแต่งใหม่หรือคำของสาวกเนี่ยอย่าไปฟัง ให้ฟังแต่คำตถาคต มีพระสูตรนะ
ขอรับ
บอกให้ได้ไหม
ได้ครับ
พระองค์บอกว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะคือคำสอนเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน
ขอรับ
แล้วก็ตรัสกลับกันว่าส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน พระสูตรนี้สำคัญมาก ซึ่งพระองค์ชี้ชัดเลยว่าต้องคำตถาคตเท่านั้น เพราะเหตุว่าพระเจ้าเนี่ยมีความสามารถ3อย่าง
ขอรับ
ที่สาวกทำไม่ได้เลยในด้านการพูด หนึ่งพระเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว
ขอรับ
นะและอย่างที่สองเนี่ยคำของพระเจ้าเนี่ย สอดรับกันทั้งชีวิตตั้งแต่ราตรีที่ตรัสรู้ถึงปรินิพพานคำไม่มีการขัดแย้งกันเลย
ไม่ว่าจะพูดที่ไหนตรัสเมื่อไหร่ก็ตาม
ใช่สอดรับกันหมด
ในทุกๆเรื่อง
ใช่ต่างเวลาต่างสถานที่ต่างบุคคลกันก็จะสอดรับกัน
ขอรับ
นะและอย่างที่สามคำพุทธเจ้าหลุดออกจากปากมาแล้วเนี่ยเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดกาล และ
ไม่ว่าจะเมื่อใดก็ตาม
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว 3,000 ปีนี้หรือ 5,000 ปีไปก็ตามจะเป็นอากาลิโกเสมอ
ใช่ ใช่และตรวจสอบได้ด้วยบุคคลแต่ละบุคคลนั้นๆนะ เรียกว่าเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้เป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมาอย่างนี้
ครับ นั่นคือพุทธวจนะ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยพุทธวจนะที่พูดถึงเนี่ยที่เราพูดกันถึงวันนี้ที่กับผมอยากให้คนดูก็ได้เห็นหรือเขาได้รู้ว่าพระคุณเจ้าเลยมาพูดถึงเรื่องซีดีอันนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นความคิดอย่างไรพระคุณเจ้าถึงได้คิดทำอันนี้ขึ้นมา
เนื่องจากว่าเราเห็นความแตกต่าง หลากหลายในพุทธศาสนา
ขอรับ
ทั้งในประเทศไทยและในโลก
ขอรับ
และเราสงสัยว่าเอ๊ะมันไม่มีมาตรฐานเลยหรือ ทำไมพระเจ้าองค์เดียวกันทำไมมีข้อปฏิบัติยึดถือต่างกันไม่ว่าจะเป็นการแก้กรรมการถือพิธีกรรมอะไรต่างๆนะ
ครับ
<coughs> แต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานมีแต่เราไม่ใช้ ชาวพุทธไม่ได้ใช้
เราหลุดออกมาจากมาตรฐานเอง
ใช่
เราค่อยๆเดินทางออกมาจากทางที่ถูกเอง
ใช่ใช่กลายเป็นว่าชาวพุทธเนี่ยเรากราบไหว้ศาสดาของเราโดยที่เราไม่เคยรู้คำสอนของศาสดาเราเลย
ขอรับ
นี่เป็นเรื่องที่น่าแปลกซึ่งพระเจ้าเคยตรัสไว้แล้วว่าในอนาคตการเนี่ยจะมีภิกษุเนี่ยที่ไม่สนใจคำตถาคตมันเริ่มจากภิกษุก่อน
ขอรับ
ที่ภิกษุไม่ศึกษาคำตถาคตจึงไม่มีภิกษุที่ ไปถ่ายทอดคำตถาคตให้อุบาสกอุบาสิกาฟัง
ขอรับ
ก็เลยเป็นเหตุให้ศาสนาจะค่อยๆเสื่อมคำตถาคตจะค่อยๆเสื่อมสูญไปจากโลกพระองค์อุปมาเปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์เมื่อตีไปในที่สุดก็แตกแต่ก็เอาเนื้อไม้ใหม่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปทำอย่างนี้ทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไป
ขอรับ
หลักการเดียวกันคำพุทธเจ้าจะค่อยๆหายไปถ้าไปสนใจคำสอนใหม่ ที่สาวกหรือใครก็ตามแต่งขึ้นมาใหม่อย่างนี้
ขอรับ เพราะฉะนั้นจึงทำการรวบรวมพุทธวจนะทั้งหมดไว้ในซีดีนี้
อ่าฮะ
ให้เห็นว่าถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่อยากจะทราบว่าอันนี้เป็นพุทธวจนะจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าหาดูได้ในที่นี้
ใช่ ใช่
ขอรับ
และตรงนี้หลักฐานก็เอามาจาก ที่คณะสงฆ์เราใช้นี่แหละคือบาลีสยามรัฐ
ขอรับ
ซึ่งเก่าที่สุดทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยซึ่งรวบรวมตั้งแต่รัชกาลที่ 5 พิมพ์แจกจ่ายไป 260 กว่าแห่งทั่วโลกร.5 ก็ไม่ได้คิดเองเอามาจากร.1 ที่รวบรวมเก็บไว้ในบาลานที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้ว
ขอรับ
ร.1 ก็ไม่ได้คิดเองเอามาจากยุคฮิริบุญชัยและทวาราวดีซึ่งทวาราวดีก็เอามาจากช่วงยุคพระเจ้าโศกมหาราช สืบสายถ่ายทอดคำพุทธเจ้ากันต่อมาจนถึงทุกวันนี้อย่างนี้
ขอรับ และมารวมอยู่ตรงนี้พอฟังตรงนี้ทั้งหมดแล้วมองเห็นแล้วจริงๆแล้วว่าคนที่นับถือพุทธศาสนาทุกวันนี้
นะฮะ
นับถือจริงๆนะพระคุณเจ้าแต่อาจจะนับถือผิดนับถือถูกไม่ทราบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นจะนับถือหรือจะทำอย่างไรที่จะเป็นการบำรุงและทำให้เกิดความเจริญในพุทธศาสนาและพระคุณเจ้า
ตรงนี้ก็คือ อันดับแรกเลยเราต้องเข้าไปศึกษาคำ ศาสดาของเราเอง
ขอรับ
อันดับแรกเพราะชาวพุทธเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาคำศาสดาของเราแท้ๆเลย
ขอรับ
นะศึกษาก็นิดๆหน่อยๆคำสองคำแต่รายละเอียดไม่เคยรู้ซึ่งไม่รู้ว่าสาวกพูดผิดพูดคลาดเคลื่อนอย่างไรอย่างที่สองเราต้องปฏิบัติตามคำศาสดาของเราอย่างที่สามก็คือเวลาถ่ายทอดต้องถ่ายทอดคำศาสดาของเราเหมือนกับพระในครั้งพุทธกาลเขาจะถ่ายทอดคำตถาคต นะเขาไม่ถ่ายทอดคำคนอื่นเพราะเขาไม่เชื่อว่าคำคนอื่นเนี่ยถูกต้องเขาเชื่อคำพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้น
ขอรับ ขอรับ
เหมือนกันแล้วเราจะมีศาสดาองค์เดียวกันมีอาจารย์คนเดียวกันและศาสนาเนี่ยจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาและสามารถแผ่ไพศาลไปทั่วโลกได้อีกครั้งหนึ่ง
นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะปัญหาใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทุกข์ถ้าพูดถึงคำนี้ขึ้นมาสามารถอ้างคำพระศาสดาได้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปอ้างคำใครเพิ่มเติมไม่ต้องไปคิดว่าใครจะทำอย่างไรเพราะพระศาสดาได้ตรัสเรื่องนี้ไว้โดยครบถ้วนแล้ว
ใช่ ใช่ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพระองค์ก่อนปรินิพพานเนี่ยพระองค์บอกเลยว่าคำของพระองค์สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนะ แล้วก็สั่งไว้ในอปริหานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมข้อที่3ว่าภิกษุทั้งหลายเธออย่าบัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติและอย่าตัดทอนในสิ่งที่ตถาคตบัญญัติไว้แล้วอย่าเติมอย่าตัดคำของท่าน ให้ศึกษาคำของท่านเท่านั้น
เพราะฉะนั้นศาสนาที่เสื่อมลงไปทุกวันนี้หรือว่าผิดพลาดลงไปทุกวันนี้เพราะเกิดจากการเติมหรือตัดทอนนั่นเอง
ถูกต้อง
ไม่ได้ดำเนินตามพุทธวจนะโดยตรง
ใช่
อย่างที่เคยเป็นมาในอดีต
ใช่มีพุทธประสงค์ตรัสไว้หมดเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่เคยเข้าไปศึกษานะมองไปว่ายากคือทุกวันนี้ชาวพุทธปฏิเสธคำศาสดาแบบดูดีสูงเกินไกลเกินเป็นทฤษฎีเป็นปริยัติเอามาปฏิบัติไม่ได้ปฏิเสธดูดีสรุปแล้วก็คือไม่สนใจไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติตามคำพุทธเจ้านั่นแหละ
ใช่ พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆและจริงๆแล้วนี่สิ่งหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่า
นะ อ่าฮะ
ใครที่ได้ไปวัดนาป่าพงหรือว่าใครก็ตามที่ได้เป็นลูกศิษย์ของพระคุณเจ้าจะทราบอยู่อย่างหนึ่งมันมีคำหนึ่งที่ฟังรู้สึกซาบซึ้งเข้าไปถึงใจเหลือเกิน